เมื่อกี้เห็นเรา
นี่นี่โอ้ดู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  เยอะมากทุกคน บางคนถามว่าทำไมไม่ไม่หาตอนเวนนะกลางเวนนะกลางวันนะ กลางวันมันก็ได้นะทุกคนแต่ว่ามันได้น้อยก่อนกว่ากลางคืนนะเพราะว่ากลางกลางคืนกุ้งมันจะออกเยอะนะ นี่ครับ ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งเต้ง โอเคครับทุกคนครับวันนี้นะพวกผมจะพากันไป ไปหากุ้งครับทุกคนครับ ซึ่งว่าตอนนี้ก็แม่น้ำโขงมันเริ่มขุ่นแล้วนะทุกคน ซึ่งว่าเราจะไปกวดกวดมุ้งนะหลวงพระบางเขาเรียกว่ากวดมุ้งครับ หรือว่าไปไปไปกวดเอากุ้งฝอยนะทุกคน เราก็ใช้ตะข่ายก็เป็นเป็นมุ้งนะนี่ เป็นมุ้งครับทุกคนครับนี่นะ มุ้งมุ้งที่เรานอนนี่แหละครับเดี๋ยวเราไปกวดกุ้งกุ้งเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปซักแล้วก็นอนต่อนะทุกคน <laughs> ตอนนี้เราเราอยู่ในฟิลแบบโคตรมืดนะทุกคนดูครับ มืดมากนะ เพราะว่าทำไมผมถึงว่ามามามาหากุ้งนะเพราะว่า เนี่ยมันจะเป็นกุ้งกุ้งฝอยนะทุกคนเราจะเอามาทำก้อยกินนั่นไง เราลืมเครื่องเครื่องก้อยใช่ไหม <laughs> อาร์ต เล่นไปเอาอันเครื่องอันไอ้ปุ่งเครื่องก้อยอยู่กับอันเห็นขวดมาไปฝ้าสีแดงนะครับผมแล้วเราก็จะกินกันแบบสดๆนะถ้าเราได้กุ้งมาเพราะว่ามันกุ้งมันก็จะจะเป็นไม่รู้ว่ามันจะเป็นกุ้งอะไรนะแต่ว่าแต่ว่าปกติมันก็จะเป็นกุ้งตัวเล็กๆครับ หรือว่ากุ้งฝอย กุ้งฝอยภาษาลาวเขาเขาเขาพูดว่ากุ้ง กุ้งกุ้งพูดมากไง <laughs> กุ้งฝอยมันฝอยไหมมันมันขี้ฝอยนะขี้ฝอยแปลว่าพูดพูดมากไงทุกคน นะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่แม่น้ำโขงนะนะมันก็จะมืดๆนะทุกคน นี่ครับ เห็นเรือไหม เห็นเรือบักไหมมันจะเห็นแต่แค่ดอกไฟนะ ไม่ว่า เรามาลุ้นกันนะว่าเราจะได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปลาไหมวันนี้เพราะว่ามันจะจะจะถ้ามันถูกนะมันก็จะมีทั้งปลาตัวเล็กด้วยนะทุกคนนะถ้าโชคดีก็จะได้ปลาตัวใหญ่นะ เท่าสองนิ้วไง โอเคครับไปเราไปกดกุ้งกันทุกคนไป ครับทุกคนนี่นะผมก็เกียม เกียมเครื่องปรุงแบบทำมาด้วยนะเป็นแบบผมจะเอามาก้อยกุ้งกินแบบสดๆไงทุกคน นี่ก็เป็นเป็นสูตรของผมนะ เพราะว่าผมจะสูตรอยู่ที่วัดสี่วัดนะทุกคนนะ
มาใจแดง
คนละวัดมันคนละสูตรกันผมก็ถ้าถ้าพวกเราได้กุ้งมาพวกเราก็จะกินแบบสดๆเลยทุกคน เพราะว่าเราเราจะล้างน้ำสะอาดแล้วเราก็จะมาเทเสร็จนี่แล้วก็คลุกคลุกคลุกให้เข้ากันแล้วเราก็กินกับข้าวเหนียวนะ คนมีกุ้งนะมีกุ้งนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นกุ้งไหมเห็นกุ้งไหม เห็นกุ้งไหมผมจะจับกุ้งนะอุ้งจะเอาไว้ไม่ได้ไม่ได้
นี่นี่
ไปแล้ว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 โอ้ยไม่ทัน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  ไม่ทันกุ้งนี่
นี่
นี่นะทุกคนนี่นะโอ้ยไม่ทัน
นี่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 
มันบ่รอดผมทุกคนมันบ่รอดผมผมว่าแล้วมันบ่รอดผมไง นี่ นี่ ทุกคนนะ เห็นไหมกุ้งสดๆนะ กินได้เลยนะทุกคนนะ เพราะว่ามันมันคือวิถีชีวิตอย่างนี้ไง หม่ำเลย อืม นัวอีหลีเด้อทุกคนเด้อนัวอีหลี ไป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 
ต่อต่อต่อ
อันนี้มีปากเข้าแล้ว ถ้าผมบดกวดดิ นี่นะทุกคน วันนี้น้ำของขึ้นสูงมากนะคุณ น้ำโขงน้ำโขง น้ำโขงขึ้นสูงมากครับอู้เขียดเขียดไปอีกแล้ว อู้เขียดเยอะนะทุกคน ดูอีกขึ้นทางได้ อืม ทางนี้นะ โอ้นี่ก็ตัวหนึ่ง เขียดเขียดเขียดขึ้นนี่แล้วขึ้นนี่แล้ว
ปฏิบัติการจับเขียดนะครับทุกคน
โอ้ย เขียดเยอะนะทุกคน
เออเออ
แต่มันมันมี มันมีหญ้าขึ้นสูงไงเราเราจับมันไม่ได้นะ เขียดขึ้นเยอะครับ มา กดกุ้งครับ ไปอัด ครับทุกคน พวกเรากำลังจะเกียมเกียมเกียมกวดกุ้งกันแล้วนะทุกคน เพราะว่ากุ้งกุ้งของเรามันมันต้องมีนะใช่ไหมองค์อะมันต้องได้นะ ถ้าไม่ได้เราก็กินกินแค่เครื่องปรุงนะ <laughs> ไป
คือมันม่วง
โอ้โหมันลึกนะทุกคน มันลึกมากนะ
เป็นมุ้ง
มามามา โอ้มันลิดหัวแล้วครับ อัดทุกเขาแคบครับ ปลากดย้อนทำนี่บ่ได้
ไปจังได้
โอ้ได้ปลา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  ได้ปลาหนึ่งตัวทุกคน นี่ไง นี่ไง นี่ไง
อืม
ปลาได้ปลาได้ปลาได้ปลา
ไปยัง
เห็นไหม
โอ้ประมาณ
ปลามางปลามาง จับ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  กวนมาแล้วนั้นกวนมาแล้วนั้นได้
โอ้พวกเรากินพวก เรากิน
นี่นี่
อืม
ลงไปมันก็เก็บ
คุ
โอ้
กุ้ง
เยอะนะ
กุ้งเรื่อยๆ
กุ้งฝอยเยอะนะทุกคนดูสิ เห็นไหม เห็นไหม
เขาจะเห็นกิน
เอาเอาไฟตัวนี้ลงมาไหมล่ะจึงเห็นเออเห็นไหม นี่นะปลาด้วยทุกคน แล้วก็กุ้งฝอยนะทุกคนดูสิกุ้งฝอยเยอะนะเนี่ย เห็นบ่ ไฟตัวขึ้นมาพี่แม่เออ เดี๋ยวไอ้ดอนทอนก่อน อ่านเอาปลาสักครู่ก่อน
คุอยู่พุ่น
เห็นไหม กุ้งนะเนี่ยเยอะนะ กุ้งฝอยกุ้งฝอย
อยู่ย่านนั้น
ไปห่อไปพุ่นเลยเป็นกุ้งฝอยนะ กุ้งฝอย ตัวเล็กๆเขาขายแพงนะทุกคนนะที่หลวงพระบางเขาขายแพงนะ เขาขายกล่องหนึ่งก็ประมาณร้อยบาทนะทุกคนกุ้งฝอยที่เขาทำแบบ อะไรเขาเขาเรียกว่า ก้อยกุ้งใช่ไหม ก้อยกุ้งเต้นอ่าที่ลาวเขาขายแพงนะทุกคนตอนนี้น่าจะแมนน่าจะแมนประมาณราคาก็ ร้อยกว่าบาทแล้วนะเพราะว่า กุ้งมันหายาก
ในช่วงเมื่อพวกเราหายาก
แต่ว่าพวกเราหาง่ายไงทุกคน ครับทุกคนเราก็จะเปลี่ยนเจ้าอาจ ออกนะเพราะว่าเจ้าอาจมันน้ำลึกไง เขาว่ายน้ำไม่ไหวครับเพราะว่ามุ้งมันหนักมากครับผมก็เลยใช้นี่ครับ เจ้าตากล้องประจำนะทุกคน ให้เขามาเป็นมือมือกวดกุ้งแทน ไปลงไปก่อน ครับทุกคนเราจะลงเป็นรอบที่ที่สามแล้วนะเมื่อกี้มันไม่ได้ไง อ่ะมาอยู่ตรงนี้พี่มีพ้นขึ้นไปถึงคุณ
เหยียบไว้
เออ ตุ๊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  เออไป และตะโก้และตะโก้ อ๋อ มีเกาะต่อไหม นี่นะทุกคน โอ้ น้ำมันแรงครับทุกคนครับน้ำมันแรงครับ ระวังนะตกน้ำเด้อของเปียกเลย โอ้มีแต่กิ่งไม้ มาลักอีกมาฮอตนั้นละยกเลย เข้ามาเข้ามายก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 เลย ยกเลยยกเลยยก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  เอ้ย ดู มามามาทุกคน เรามาลุ้นกันเรามาลุ้นกัน มาลุ้นกันเรามาลุ้นกัน
แค่นี้บ่มีดอนนะโอ้
นี่
โอ้
โอ้ ได้เยอะอยู่ครับทุกคนครับ
ขี้เหยื่อ
ได้เยอะอยู่ครับ ได้เยอะอยู่นะขยะ
ไอ้ขี้เหยื่อติ
ขยะขยะขี้เหงื่อนะ อ่ะจับจับจับ อาทายกวงให้มันเห็น
เห็นไฟน้ำก่อเหรอเมื่อกี้เห็นเหรอ
นี่นี่โอ้ดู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 
โอ้
เยอะมากทุกคน เยอะมากเยอะมาก เยอะมากดู
สี แมงป่องจ้ะ
นี่นะ ได้เยอะมากทุกคน ได้เยอะมากได้เยอะมาก ดูครับ กุ้งฝอยนะ
คุ้มจ้ะ
ไปคุมาไปคุมา ฮ่าทุกคนดู กุ้งเยอะนะ กุ้งฝอยเยอะนะนี่เรานี่เรากวดเป็นครั้งที่สองนะคนบอกว่าได้กุ้งเยอะนะคนนะ <laughs> วันนี้เราจะได้กินก้อยกุ้งกันแล้วครับมาเก็บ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 เอาอาร์ตไทย เก็บกุ้งกันครับทุกคน โหบใส่เลยโหบใส่เลย
ตอนกดเห็นแล้วก็ไฟ
โอ้ เอาก่อนเอาก่อน จริงบ่ได้ไปนะเอาให้จุ่มมาหนึ่งก็ได้แล้วนะ มันเก่าแหละเติมน้ำอยู่นี่แหละ ไปทุกคนเราก็จะกวดอีกต่อนะ ต่อครั้งที่สามที่สี่ครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ มา มาดูมันเนี่ยโอ้ยเนาะเราหาความเข้าบ้านให้เอาดิ ออกไหม เออ ดู ดูแบบนี้นะ โอเคอยู่ มาขึ้นไปก่อน พักแบบมัน
ป้าเชียวหวยเห็นเนาะ
มา กองมาอ่ะกองมา
มันจะกุ้งทั้งหมดเนาะ
กุ้งฝอยหน่อย นี่นะทุกคนมาดูนะ กุ้งฝอยกุ้งฝอย ว้าวดูครับ
โอ้
ดูครับเยอะมาก เยอะจริงๆ กุ้งฝอย <laughs> แต่มันใจอยู่เด้ มาถ่ายดูคนดูนะนี่ผมจะโหบให้อยู่คนดู ดูครับนี่ครับ ดูนะ เยอะจริงๆครับ ครั้งเดียวนะทุกคนเยอะมากนะ แล้วก็มีปลาด้วยปลาเล็กปลาอะไรก็มีนะ นึกไล่หลัก
ได้อะ
<laughs> มันจะกุ้งน่าเซฟหมด อ่าไปล้างซะว่ะ เออได้เลย ครับคนเราก็จะเก็บใส่คุก่อนนะ นี่นะ อร่อยมากนะคน กุ้งฝอย นี่ก็เป็นวิธีแบบหากินแบบง่ายๆนะทุกคน แบบ มันเป็นการหากินแบบตามฤดูนะ อันนี้ก็น้ำขึ้นน้ำเพิ่งขึ้นไง น้ำโขงมันเพิ่งขึ้นแล้วก็แม่น้ำมันขุ่นไงครับมันก็จะมีกุ้งฝอยอย่างนี้เยอะนะ เราก็ใช้มุ้งนี่แหละครับ ใช้มุ้งกวดเอาเลยครับ ไม่รู้ว่าบ้านของ เอฟ ซี จะทำเหมือนกันไหมทุกคน
ปลาได้บักไล่
นี่นะทุกคน กวด สามสี่ ครั้งนะผมจะจับให้ดูอาร์ตไฟลงมาหม้อเออ นี่ครับทุกคนครับ ดูนะนี่นะ โอ้ ตัวเล็กๆนะทุกคนกรอบๆเลยนะ ไป กวดอีกครั้งครับทุกคนครับ ครับทุกคนเราก็กวดที่เดิมนะเพราะว่ามันโดนเยอะไงมา ดูอีกครั้งครับ ดูอีกครั้งครับ ว่าจะเยอะไหม โอ้โห ก็ยังโดนอยู่นะทุกคนนี่ได้หอยด้วย
แม่ง
ได้หอยด้วยทุกคน มันก็ยังได้เยอะอยู่นะทุกคนที่เดิมนะเนี่ย อย่าลืมครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำ คลิปหาปลาหากุ้งหาอะไรนะใช้ชีวิตแบบธรรมชาติให้ดูทุกคน นี่ครับ เราก็จะพอแล้วนะทุกคนแค่นี้นะเพราะว่าเราได้เยอะแล้วไง ดู ดู ดูครับ ดูครับดูครับ บางคนถามว่าทำไมไม่ไม่หาตอนเว้นนะกลางเว้นนะกลางวันนะ กลางวันมันก็ได้นะทุกคนแต่ว่ามันได้น้อยก่อนกว่ากลางคืนนะเพราะว่ากลางกลางคืนกุ้งมันจะออกเยอะนะ เวลามันมาเจอแสงไฟมันก็จะมานะมาตอมดอกไฟแล้วนะทุกคน แล้วก็ดักเอามันเลย เอางัดอ่ะ อ่ะได้ละ มาดูผลงานทุกคน ดูผลงานมาดูผลงาน ดูครับ ดูครับเยอะมากเนี่ย เยอะมาก ว้าว กุ้งฝอย <laughs> วันนี้เราจะทำซ่ากุ้งเต้นนะทุกคนนะก้อยกุ้งครับ โคโยตี้ไงทุกคนเขาเรียกว่า อะไรนะ
กุ้งโคโยตี้
กุ้งโคโยตี้นะทุกคนเออไปเราเราจะไปล้างล้างกุ้งก่อนทุกคน ล้างกุ้งแล้วเราก็จะมากินกันนะเรามีข้าวเหนียวด้วยไงวันนี้ไปล้างกุ้งกันก่อนกุ้งเราจะไปล้าง <laughs> ล้างที่น้ำดื่มน้ำสะอาดนะน้ำประปานะทุกคนไม่ใช่มาล้างน้ำโขงนะไป ครับทุกคนเราก็จะกลับแล้วนะเพราะว่าเราได้พอกินแล้วไง เราไม่เอาเยอะนะเพราะว่าเราจะกินสดๆไงวันหน้าเราเราจะกินเราก็มาเอาอีกนะทุกคนนะ เราก็จะมากวดอีก <laughs> ไปทุกคน ต่อไปเราก็จะกินก้อยกุ้งเต้นนะทุกคนนะหรือว่ากุ้งโคโยตี้นะทุกคนนะ ไป ครับทุกคนครับทุกคนเราก็เรียบร้อยนะเราล้างล้างกุ้งมาแล้วครับนี่นะ
นี่อยู่ทางนี้
สะอาดเลยครับ เห็นไหม <laughs> นี่นะทุกคนเราก็จะก้อยกุ้งกินเลยนะ เครื่องยำของเรานะ โอ้โห มันก็หอมนะทุกคนนะแล้วก็นี่ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ผมก็จะเอากุ้งลงไปนะทุกคน นี่นะเอากุ้งลงไปเลยนะ กินแบบสดๆไงทุกคน ทุกคนก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะการทำทำก้อยกุ้งอย่างนี้นะแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำให้ทุกคนดูไง ใส่เข้าไปแบบสดๆครับ นะ ปลาตัวเล็กๆเราก็กินได้นะทุกคน เราก็จะกินได้นะ นี่ครับ ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งเต้น อือหือ เดี๋ยวผมจะขอซิมก่อนนะทุกคนนะ มา เทใส่นี่เลยนะเพราะว่าเราเราไม่ไม่มีมีจานไง ก็จะเทใส่ฝานี่เลยครับ
กุ้งยังไม่พอ มีเครื่องในเยอะ
เออ เราก็จะเอากุ้งโรยหน้าด้วยไง อ้าว เดี๋ยวนะเราก็จะให้ตากล้องเข้ามากินด้วยนะทุกคน ใส่กุ้งแบบตกแต่ง ตกแต่งนิดนึงนะ
มะ
กุ้งตกแต่งนะ
มะแตงมีมะแตง
สูตรผมมันจะมีแตงกวานะทุกคน <laughs> ผมใส่แตงกวาเข้าไปด้วย นี่ครับ ดูนะหน้าตาของมัน นี่ ก้อยกุ้งของคุณพิมพ์ครับทุกคนครับ หอมปลาร้ามากมากินข้าวทุกคน มาลักเข้ามา มาทุกคน เราก็จะกินข้าวกันนะ กินข้าวอยู่ที่สวนนะวันนี้นะ เพราะว่าเราก็อาจจะนอนเฝ้าสวนด้วยไง ครับ นี่นะ อือหือ อือ
ซิมก่อน
อร่อยครับทุกคนครับ สูตรผมนะผมว่าอร่อยแล้วก็อร่อยนะทุกคนใช่ไหม อืมแซ่บแซ่บ <laughs> ก้อยกุ้งโคโยตี้ทุกคน กินกับข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียวนี่ไง มันก็จะสดเลย ก็จะสดคำโตๆเลยโอ้โหเห็นเท้าผมด้วย <laughs> ผมก็จะสดเลยนะทุกคน นี่ครับ อู้ อืม หอมมะนาวสดครับ เพราะว่าวันนี้เราก็จะนอนเฝ้าแพะเลยนะทุกคน กินข้าวเสร็จเราก็จะไปอาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็จะไปนอนเฝ้าแพะ นี่นะ ใช้มือครับมันจึงได้ ได้ได้ฟีลลิ่งนะใช้มือ กุ้งมันก็จะออกกรอบๆนะทุกคนนะกรอบๆนะ แต่มันยังสดๆอยู่ไง นี่ครับ เนาะ ต่อไปนี้มันก็จะหาปลาหากุ้งหาปูง่ายง่ายนะทุกคนนะ เพราะว่ามันเข้าฤดูฝนแล้วไง เดี๋ยวก็ต่อไปก็จะเป็นการใส่มองนะใส่มองแล้วก็ ใส่เบ็ด ปลาเค็งปลากดคังนะทุกคนแล้วก็ปลากดด้วย
ปลาดุกค่ะ
มันจะเยอะนะ นี่ครับ จะหมดแล้วครับ จะหมดแล้วครับ อืม อร่อยมากนะวันนี้นะ เราทำกินอยู่ที่สวนมันก็จะได้ได้อารมณ์นะคนนะ ได้ความรู้สึกแบบ แบบบ้านๆนะ นี่ครับคนคำสุดท้ายนะหมดแล้วไง อืม เรียบร้อยทุกคน ข้าวเหนียวก็หมดเลยนะ
อืม
ข้าวเหนียวหมดเลย ก้อยกุ้งก็หมดเลย นี่ไง ผมบอกแล้วไงว่ามันอร่อย <laughs> โอเคทุกคนเราก็กินข้าวอิ่มแล้วนะหมดเลยครับ หมดเลยนะ หมดเลยหมดเลยหมดเลยดู หมดเลยครับ ครับวันนี้นะ พิมพ์ก็พาทุกคนมาหากุ้งครับแล้วก็ทำ ก้อยกุ้งเต้นนะช่ากุ้งเต้นครับหรือว่ากุ้งโคโยตี้นะทุกคนนะ หลายคนก็อาจจะเคยกินแล้วแหละแต่ว่าวันนี้เราก็มาหาแบบสดๆแล้วก็ทำกินแบบสดๆเลยนะ โคตรอร่อยครับทุกคนครับ แล้วก็อิ่มไปเลยนะข้าวข้าวข้าวเย็นวันนี้ก็อิ่มไปเลยครับ โอเคครับผมวันนี้นะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับที่ว่าติดตามคลิปของผมตั้งตั้งแต่ต้นจนจบครับขอบพระคุณมากๆครับผมที่ว่าติดตามแล้วก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์นะทุกคนนะ วันนี้ก็พวกเราสามคนต้องขอลาไปก่อนครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะบ๊ายบายครับผม